ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บเอาสวัสดีครับพี่น้อง พบกันทั้งสองสาธิตอีกคือเก่า มาเวลาค่ำๆพี่น้อง เอาเมนู นี่พี่น้อง มกไข่มกแบบมกหมอพี่น้อง มกหอยไข่ โอ้โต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 ไข่ โอ้โหเหลืองเป็นก้อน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  หมกไข่ไก่พี่น้องหมกห่วยไข่ นี่ แบบ จุกๆเลยนี่พี่น้อง ไข่เป็นหน่วยเป็นหน่วยใส่ ผักหอม ต้นผักหอมหลายๆใส่ผักอีตูหลายๆพี่น้อง แซ่บๆ แต่นี่ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งมาเกี่ยมหน่อยหนึ่ง โอ้กล้อง อยู่ไกลโพดพี่น้องโอ้ยถอยจักหน่อยนะ อ้าว ถือกล้องแล้วบาท ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท อู้ผัก อ่ะมะเขือพี่น้อง นี่ครับแบบไร
อืม
กินข้าวแรงกันมาเด้อพี่น้องข้าวแรงครับผม ห่อนๆไอทวนทวนทวนเลย อืม ตำ
ตำหมักลุง
ตำบักหุ่งใส่กับบักเขือขึ้น อืมอืม อืม อืมเอาภาษาคือเราพี่น้อง แซ่บไปแบบ อืม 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 ปูไข่ อืม ของเป็นแบบยัง
ไม่รู้
อืม บอกให้พี่เบิ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
เริ่มมืดแล้ว เปิดไฟได้ไหม เปิดไฟจังหน่อยพี่ มืดไหม ครับสิบ่ชัดเจนปานใดมืดมืดจังหน่อย
อันนี้มันเหมือนตอนคืนเลย
อืม
ไม่ว่ามันกินแล้วเนี่ย
เกลือคืนอ่อน
ถ้าไม่น่าจอมันกระพริบอะ
ฝนตก อืม อืมก็ว่าไป สุดยอดพี่น้องเมนูนี่ ถ้าผู้ใดบ่แซ่บก็ต้องปรึกษาแพทย์แล้วครับ อืม อืม ตำบักหุ่งครับ อืม
ชอบบักขืนเลยหมด
อืม ช่องไงฮะ ยังไม่อีกนี่ดิ บ่เข้าเข้ากล้อง เข้า หัวเข้ามาหน่อยเดียว นี่เพียง อืม คืออ่อน เพื่อคืนเจ้าของ ขนาดหน่วยอ่อนๆมันยังสิกลืนๆเนี่ยพี่น้อง หน่วยใหญ่มัน <laughs> บอกว่า หลาวะ ไป
นะ
นี่แหละปอ
ไม่เอา
อืม
ไม่เอา
เป็นพอดี ก็ก็ อืม สดๆนะมัน ฟินครับพี่น้อง หอม เอิ่นมกกับแม่นเอิ่น อูกับแม่นพี่น้อง เอาใจที่เอิ่น
ซอสมะเขือเทศ
ที่เนี่ยต้องใส่ ต้นหอมได้หลายพี่น้อง กับผักอีตู แซ่บ
นวด
อืม ยุบตำหูใส่เข้ากัน จวดๆเลยสี่ อืม ผัดอยู่มือมือมั่วอีกหน่อย เปิดไฟไม่หรอกไป
ฮะ
บรรยากาศมันกึ่ม อืมโอ้ย บรรยากาศมันกึ่มพี่น้องฝนตกวันหนึ่ง
ที่นี่ฝนยังไม่ตกเลย
อืม มองเห็นงานพอฝนก็ตกครับ
ฮะ
มองทำงานฝนก็ตก
ไม่รู้เหมือนกัน ที่นี่ฝนไม่ตกก็ตกลินๆอยู่นี่เลย แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม อืม ไข่ กึดกึดแบบนี้ ยำกึดปุ๊บปุ๊บ
หมดแล้วป่ะ
หืม
หมดแล้ว
อ๋อเบิดไปครับ
เนี่ย
อืม อืม
อืม
หลายหน่วยเลยพี่น้องหน่วยน้อยๆมัน
เพื่ออะไรอ่ะพวก
อืม เขาเรียกเอิ้นว่า ลวงไข่
อ๋อ
อ๋อ แซ่บไปแบบน้อง ตำบักหุ่ง
อืม
อืม
ขอบคุณครับ
เอา
ก็สิบนาทีแล้วเบอร์ว่า
เออ ไว้ แถมอีกหน่อยสักสองนาทีลูก
ไม่ ไม่เอา เขากินไปก็หมด หมดถ้วยเลย
บายบายกันที่
อืม
ขอบคุณครับแม่ง
เอาว่าเลย
โอ้ขอบคุณครับเหรออืม ไปกับไป
ดูแมวมึงดีว่า มานี่ โอ้ยจะพา ไว้นี่
ฝากนะมีแมว น้ำ กึดกึดดีเพียง อืม ไข่หน่อยหน่อย
ไม่ไม่ อยากดูไม่อยากดู อยากดู
อืม
อ๋อ ดูใน YouTube อยากดูใน YouTube อ่าอยากดู อยากดูเลย
ไตมันเพียง อืม
อยากดูอยากดู
หยาบครับ
อยากดูอยากดู
อืม ให้ลูกน้องกินก็ได้ แข็งปุกเลย ตัวนี้มันยังบ่หยาบพี่น้อง อืม ได้ไหมเนาะ โอเค อืม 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 ผักหอมเนี่ยโอ้ย หยุดใจ ผักหอมผักอีตูพี่น้อง อืม
แม่ แม่อะไรสีเหลืองตรงนี้แม่มันคืออะไร เหมือน เหมือนเยี่ยวเหี่ยว ตรงนั้นเลยแม่ แม่เยี่ยวแมวอ่ะ แมวตัวไหนมันมาฉี่ อะไร
โอ้ย สุดยอดคือเก่าพี่น้องเมนูนี้อูไข่หรือว่าขัวไข่หรือว่าแกงไข่ก็ได้พี่น้องห้วยไข่ <laughs> ใส่ก็ตำบักหุ่งจวดๆยามมื้อแลง ไปฝากพี่ตอนน้องไว้ สุดยอดคักเมนูนี้ถึง ถึงกึ๋นเลย เนาะ มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พบกันใหม่คือเก่าครับสวัสดีครับ